สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับหัวข้อที่ว่าทำไมเราไม่ควรไว้เล็บยาวเล่นรูบิก ก่อนอื่นผมก็ตอนนี้เล็บยาวละก็ขอไปตัดก่อน หลังจากที่ผมไปตัดเล็บมาแล้วก็มาเข้าเนื้อหาว่าทำไมเราไม่ควรไว้เล็บยาวในการเล่นรูบิก ก็ในช่วงแรกนะครับผมได้เล่นรูบิกนี้ เป็นรูบิกพีระมิดรูปแรกที่ผมได้มาจากเพื่อน ซึ่งคลิปรูบิกลูกนี้เคยอยู่ในคลิปสอนพีระมิดเก่าๆ โดยจะเห็นได้ว่าสภาพนะครับก็ยังดูโอเคอยู่ แต่ว่าในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยจะเริ่มเห็นรอยขาดแล้วก็แบบนี้แล้วก็เห็นเป็นรอยขีดข่วนพวกนี้ ซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่ไว้เล็บยาวนะครับ เนี่ยพวกขีดข่วนพวกเนี้ยรอยพวกนี้ ถามว่าทำไมสติกเกอร์ถึงจำเป็นต่อการเล่นรูบิกในการขายมือสองนะครับ จะดูสภาพจากสติกเกอร์เป็นส่วนใหญ่ ผมได้บอกคลิปที่แล้วไว้ว่าเนี่ยสติกเกอร์ที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีราคาที่สูง ถ้าเราเก็บรักษาไว้ให้มันดี เราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็สามารถขายได้ในราคาที่ใกล้เคียงกับราคาที่ซื้อมา อันนี้เป็นแบบสติกเกอร์นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นแบบ stickerless stickerless เนี่ยดูดีๆมันจะเหมือนว่าเอ๊ะมันจะเป็นรอยได้ไง ทั้งที่มันไม่มีสติกเกอร์ มันจะเป็นรอยเพราะว่าเล็บเราอ่ะจะไปขีดกับตรงผิวของพลาสติกเลยนะ ก็จะเห็นเป็นรอยพวก ซึ่งก็เป็นรอยที่มาจากเล็บนี่รอยบุ๋มลงไปเลย แล้วก็รอยทั่วไปพวกรอยขีดขีด stickerless เนี่ยจะมีข้อดีสามารถลบรอยเนี่ยให้จางลงไปได้ ถ้ามีโอกาสทำเดี๋ยวจะช่วยสอนให้ว่าเนี่ยเราจะลบไอ้พวกรอยรอยในพลาสติกเนี่ยยังไงชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดกดไลค์กดติดตามด้วย จะได้ทำคลิปมาเตือนหรือว่าคลิปรีวิวรูบิกให้บ่อยๆ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ